พี่เคียวคะจุดเริ่มต้นของการลงมาทำงานด้านการเมืองค่ะก่อนหน้านั้นพี่เคียวทำอะไรมาก่อนนะคะ
ก็อย่างที่บอกนะว่าเราตามคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันก็
ค่ะ
ซึมซับคุ้นเคยไปเรื่อยๆมันก็
ค่ะ
เหมือนกับมีเป็นความผูกพัน ทีนี้มันก็เลยค่อยๆสะสมมาเรื่อยสะสมมาเรื่อยจนมาถึงเวลา อายุแล้วอะไรความพร้อมหน้าที่การงานอะไรหลายๆอย่าง ตำแหน่งพื้นที่ด้วยพอดี
ค่ะ
จังหวัดกระบี่มี3 เขตเมื่อก่อนคุณพ่อก็ลงอยู่ ที่พอดีคุณพ่อเขา ขึ้นปฏิริษีขึ้นบัญชี
ค่ะ
พื้นที่ก็ว่าง
อืม
ผมก็เลยได้ลงมาแทน
อืม
ก็เลยเป็น จุดเริ่มต้น
ค่ะพี่เคียวคะแล้วก่อนหน้าที่จะมาทำงานการเมืองพี่เคียวทำงานอะไรอะคะพอเรียนจบมาแล้ว
ตั้งแต่จบมาก็จะไปทำงานที่กระบี่เมื่อก่อนมีเป็นบริษัทเคเบิล
อืม
เป็นเคเบิลท้องถิ่นเนี่ยเหมือนกัน
ค่ะ
เราไปช่วยเป็นธุรกิจของที่บ้าน
ค่ะ
ก็ไปช่วยดูแต่มันเป็นในจังหวัด
ค่ะ ตั้งแต่สมัยเรียนนี่คือสนใจทางการเมืองไหมคะถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้พูดถึงคุณพ่อว่าเคยเป็นนักการเมืองมาก่อนแต่ว่าตัวพี่เคียวเองอะค่ะมีความสนใจทางด้านการเมืองไหมคะ
มันถ้าไม่พูดถึงคุณพ่อมันก็กลายเป็นที่บ้านก็เป็นบ้านนักการเมืองเข้าบ้านไปก็จะเจอแต่ข่าวการเมืองเปิดทีวีช่องการเมือง
อืม อืม
อ่านหนังสือพิมพ์การเมืองเล่าประวัติฟังปราศัยการเมืองเงี้ยมันจะได้ยินอยู่ทุกวันอะ
อืม
แล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะแล้วก็ สงสัยอะไรแล้วก็ไปถามอ่ะ ทำไมข่าวนี้มันบอกอย่างนี้ข่าวนั้นทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยมันก็กลายมาเป็น อยู่ในส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันไปตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ค่ะอยากเป็นนักการเมืองตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อยากเป็นนี่คงมาตอนโตๆนะเพียงแต่แรกๆก็แค่ช่วยก่อนคือว่าเราช่วยอะไรได้เราก็
ตอนโตแล้ว
ช่วยไป แต่ว่าที่ได้เห็นหลักๆคือ เหมือนอย่างคุณพ่อในเวลาทำงานเนี่ยมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ในจังหวัดกระบี่อย่างจริงๆที่เห็นหลักๆอย่างเช่นสนามบิน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนนี่จังหวัดกระบี่นี่ด้านท่องเที่ยวก็จะเป็นเล็กๆคนยังไม่ได้ยินชื่อถ้าถอยไป10 ปีที่แล้วนี่เขาจะไปภูเก็ตหาดใหญ่
ค่ะ
กระบี่นี่โรงแรมที่ดินอะไรก็ยังคือมีแต่ไม่บูม
อืมค่ะ
ทีนี้คุณพ่อเขาไปต่อสู้จนมาได้สนามบิน พอหลังจากมีสนามบินเนี่ยโห ภายในระยะ10 ปีนี่ภูเก็ตสะดุ้งอ่ะ
ค่ะก็คือกระบี่ก็บูมขึ้นมา
และอีกสัก 10 ปีต่อไปเนี่ย เพราะว่าการว่าพอเราโตหลังเราก็พัฒนาไปในทางที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอนุรักษ์
ค่ะ
ภูเก็ตนี่มันเขาโตมานานแล้วมันก็ จะเป็นจอกเก็ตจอแจ
ค่ะธรรมชาติเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มแบบเป็นเมืองมากขึ้น
มันคนมันเยอะ มันขาดความเป็น เหมือนอย่างในภูเก็ตมันก็จะมีอะไรนะไอ้ชายหาดเนี่ยมีไอ้เก้าอี้อะ
ค่ะ
เก้าอี้ที่ปักร่มอะไปนอนแล้วมีเจ็ตสกีมีลากร่มมี
ค่ะ
อะไร เบนาน่าลากไอ้ชูชีพอะไรเนี่ย
ค่ะอืม
ที่กระบี่เขาห้ามเลย
อืมก็คือเป็นแบบเป็นเมืองแนวแบบอนุรักษ์ไปเลย
จะให้มันแบบธรรมชาติและตัวธรรมชาติเองก็มีความสวยงามอยู่แล้วด้วย ด้านนี้ก็เลยจะได้เปรียบของทางภูเก็ตอยู่ เมื่อก่อนนี่คุณพ่อเขาเล่าให้ฟังคือว่าเขาไปขอสนามบินนะกับอธิบดีเนี่ยกับรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็บอกโอ๊ยอย่าเพิ่งเอาไปเลย
อืม
ไม่มีฝรั่งตอนนั้นยังไม่มีฝรั่งฝรั่งน้อย
อืมค่ะ
เอาถนนสี่เลนจากภูเก็ตไปดีกว่าให้นักท่องเที่ยวลงเครื่องบินที่ภูเก็ต
อืม
แล้วก็ขับรถไปกระบี่ แต่มันก็ไม่สะดวก จนตอนหลังนี่โอ้พอมี เมื่อก่อนที่ดินถามปีที่แล้ว
ค่ะ
500,000ถามปีนี้ล้านหนึ่ง
อืม
ถามอีกปีนึง 2 ล้าน
ค่ะค่ะ
5 ล้าน10 ล้าน20 ล้านอย่างเงี้ยมันแบบขึ้นต่อปีนี่มันโอ้โหโตเร็วมาก
อืม ค่ะ ค่ะ
ได้มาจากอันเนี้ยจากการท่องเที่ยวจากสนามบินเนี่ยแล้วก็
การที่
ซึ่งสนามบินเนี่ยที่คุณพ่อไปผลักดันมาเนี่ย สิ่งเหล่านี้บางคนเขาไม่ค่อยรู้แต่เรา
อืม
เห็นมาตั้งแต่ การพัฒนามาเรื่อยเนี่ยเราก็เลย ตำแหน่งหน้าที่ทางด้านการเมืองเนี่ยมันสามารถช่วยคนได้เยอะ
ค่ะ
พัฒนาจังหวัดได้ แล้วก็ทำประโยชน์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างด้านเกษตรเนี่ย สวนปาล์มคุณพ่อเขาก็เอา เขาเรียกว่าโรงสกัด
ค่ะ
ปกติโรงสกัดนี่มันก็จะเป็นของเอกชนหมดพอเป็นของเอกชนมันก็เหมือนกับว่า 7-8 โรงเนี้ยเขาก็ยกหูกัน
ค่ะ
7-8 คนหรือไปนั่งกินข้าวกัน
อืม
มื้อเดียวเนี้ยเขาก็บอกจะซื้อปาล์มเท่านี้
ค่ะ
2.50 บาทมันก็อยู่2.50 บาทเนี่ย
สิบอืม
แต่พอมันมีโรงของสหกรณ์
ค่ะ
ซึ่งก็รัฐบาลท่านชวนก็ให้ไป200 กว่าล้าน
ค่ะ
ก็ไปเปิดโรงงานเสร็จเนี่ย สหกรณ์นี่มันก็เป็นประชาชนเนี่ยไม่ใช่เอกชนเนี่ย
ค่ะ
ไอเอกชนซื้อไป2.50 บาทสหกรณ์ซื้อ3 บาท
อืม
พอสหกรณ์ซื้อ3 บาทคนก็แห่มาขาย 3 บาทหมดไอ
ค่ะแล้วก็
เอกชนก็อยู่ไม่ได้มันก็ต้องขึ้น3 บาทตาม
ขึ้นอืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ เป็นสิ่งที่เราเห็นมาทำให้รู้สึกว่า งานการเมืองนี่มันทำประโยชน์ได้จริงช่วยเหลือคนได้จริงตั้งแต่
ค่ะ
เป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นจังหวัดเป็นระดับประเทศหรือว่า บางคนเล็กๆน้อยๆ เจ็บไข้ได้ป่วยบางทีชาวบ้านเขาไม่รู้วิธีไง
ค่ะ
คือเหมือนกับ อย่างเวลามีนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ย คือโรงพยาบาลเขาไม่ค่อยอยากจะส่งตัว
อืม
เพราะถ้าเขาส่งตัวเนี่ยเหมือนอย่างโรงพยาบาลกระบี่ส่งตัวไปรักษาที่มอเนี่ย ภาระหน้าที่ตกอยู่ที่โรงพยาบาลกระบี่
ค่ะ
เขาก็พยายามจะเก็บคนไข้ไว้ในจังหวัดเนี่ยเพราะไม่อยากเสียเงิน
อืม
ทีนี้บางโรคมันกระบี่มันก็หมอเหมือนมันก็สู้ทางมอหาดใหญ่ไม่ได้
ค่ะ
วันนี้เราก็ช่วยผลักดันให้เขาได้ส่งตัว ชาวบ้านเขาก็ได้รับการรักษาที่ดีอะไรเงี้ย มันจะมีเยอะเรื่องนี้เยอะมาก
ก็คืออยากเป็นนักการเมืองนอกจากคุณพ่อแล้วคือบนพื้นฐานตัวเองเนี่ยก็อยากช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุด
ที่ เพราะว่ามันเห็นอยู่เนี่ยว่ามันทำอะไรได้หลายๆอย่างจริงๆบางทีคือชาวบ้านกับข้าราชการเนี่ยข้าราชการเขาจะไม่ค่อยง้อชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ค่ะ
เพราะเหมือนอย่าง อะไรอะนายอำเภอก็เป็นลูกน้องผู้ว่าผู้ว่าก็เป็นลูกน้องอธิบดีอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดประชาชนมีปัญหากับนายอำเภออย่างเงี้ยนายอำเภอก็ไม่ค่อยสนใจประชาชนแต่ประชาชนก็จะวิ่งมาหาเรา
ค่ะ
<laughs> พอเราไปคุยกับนายอำเภออย่างเงี้ย ก็ได้เกิดการเจรจาเราก็เป็น คนกลางในการประสานให้
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้ในส่วนของพี่เคียวนโยบายที่ว่าช่วยขับเคลื่อนช่วยผลักดันที่กระบี่อะค่ะพี่เคียวคะมีนโยบายอะไรบ้างคะที่ตอนนี้กำลังทำอยู่หรือว่าได้ทำผ่านไปแล้วสำเร็จลุล่วงไปแล้วอะค่ะ
มันยังเป็นอยู่ในแนวคิดนะครับเพราะว่าพอดีก็เพิ่งได้เข้ามาจากงานด้านนี้จริงๆจังๆที่ว่า
ค่ะ ค่ะ
เป็นของตัวเองของเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นแบบพวก ประสานถนน อะไรอย่างนี้จะเป็นหลัก
ค่ะ
แต่ตอนนี้มีกำลังเล็งไว้อยู่ที่ว่า 2-3 โครงการเนี่ยอย่าง พอดีเพิ่งไปเห็นมาปีนี้ ของทางเทศบาลเขาแจกแพะทำธนาคารแพะ
อืมค่ะ
ทางจังหวัดกระบี่เนี่ยก็จะมี พี่น้องที่เป็นชาวมุสลิมนับถือศาสนาอิสลามเนี่ยเขาก็จะ เลี้ยงแพะชอบแพะเอาพูดง่าย
ค่ะ
ธนาคารแพะนี่ก็คือเอาปีนี้เหมือนกัน100 ตัวก็เอาไปให้100 คน
ค่ะ
แต่จะเลือกเป็นแพะตัวเมีย
อือฮึ
แล้วก็พอแล้วก็สัญญาว่าเนี่ยแพะตัวนี้ห้ามฆ่า
ค่ะ
เลี้ยงยังไงก็ได้ให้เกิดลูกเดี๋ยวถ้าไม่เกิดลูกก็จะมีปศุสัตว์อะไรเข้าไปผสมพันธุ์ หลังจากผสมพันธุ์เนี่ยให้คืนกลับให้ธนาคาร1 ตัวเอาตัวเมียกลับมานะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเป็นตัวผู้มาอะไรคุณก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ค่ะ
แต่พอเกิดเป็นตัวเมียเนี่ยคุณต้องคืนให้ธนาคาร1 ตัว ฉะนั้นพอปีนี้มี100 ตัวมาปีหน้าก็มี100 ตัวไง มันก็จะมีให้แจกไปเรื่อยๆทุกๆปี100
อืม เพิ่มเขาขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ตัวแต่อันนี้ยังไม่ได้เริ่มนี้อันนี้
แต่คือคิดไว้ว่าอยากจะทำ
เพราะว่าเห็นมาแล้วก็มัน เข้าท่าดี
ค่ะ
แล้วมันถ้าทางพุทธนี่ก็จะชอบเป็นงัว
ค่ะ
ก็อย่างงัวก็ไถ่ชีวิตโคนี่5 มกราคมนี่คุณพ่อเขาก็เพิ่งจัดงานวันเกิดไถ่ชีวิตไป40 ตัว
ค่ะ
แต่อันนี้ไม่ได้บอกว่าจะเอากลับมาเพียงแต่บอกว่า
ค่ะ
อย่าฆ่ามันเท่านั้น
อยากค่ะอืม
คือผมเคยมองไปถึงหมูเหมือนกันนะแต่หมูที่ผมดูแล้วอันตรายนะเพราะว่า
<laughs> ใช่ค่ะ
ให้เขาอย่าฆ่านี่หรือว่าเอากลับมาตัวนึงนี่ก็
ไม่ได้ แต่หมูมันอายุมันก็ไม่ยาวมากอายุก็ค่อนข้างจะสั้นนิดนึงว่าค่ะ
มันก็เนี่ยยังคิดวิธีไม่ออกว่าให้เขาไปเลี้ยงแล้วทำไงมันได้กลับมาแล้วก็ ตัวแม่นี่อย่าไปฆ่ามันอ่ะ
<laughs> ค่ะ
ก็นี่ก็ยัง อยู่ในโครงการหนึ่งที่กำลังวางไว้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกที่สนใจอีกด้านหนึ่งเรื่องของปุ๋ย
ปุ๋ยอืม
ชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย คือตอนนี้พี่น้องเกษตรกรในภาคใต้หรือในกระบี่เนี่ย หลักๆก็จะมีทั้งยางกับปาล์ม
ค่ะ
ทีนี้ทั้งสองอย่างราคาตกหมดเลย
ใช่
สมัยรัฐบาลที่แล้วยางกิโลละ150 180เดี๋ยวนี้เหลือ 70-80พูดง่ายว่าหายไปครึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปาล์มจาก5 บาทเหลือ2.50 บาทเนี่ย ไอ้เจ้าของสวนรายใหญ่ส่วนใหญ่พวกนี้ถ้ามีเกิน50 ไร่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะพวกนี้ก็คือเขาเรียกว่าแถวบ้านเขาเรียกว่าเป็นเถ้าแก่เนี่ยคือรวยแล้วมีตังค์เก็บมีอะไรแล้ว
ค่ะ
แต่เกษตรกรจริงๆที่มีสัก10 ไร่20 ไร่เนี่ย ที่มีลูก 2-3 คนกำลังเรียนหนังสือเนี่ย เมื่อก่อนก็เคยได้เดือนหนึ่ง30,000สมมตินะได้เดือน30,000ปีที่แล้วได้เดือน30,000ปีนี้ได้เดือนเหลือเดือน 15,000หายไปครึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ 15,000 ค่ะ อืม
แล้วไหนส่งลูกเรียน3 คน ค่าใช้จ่ายในครอบครัวอีกในช่วงที่เศรษฐกิจดีๆไปเอารถกระบะมาบ้างไปเอามอเตอร์ไซค์มาบ้างแล้ว
ใช่ ค่ะ
ไอ้ภาระผูกพันในการผ่อนเนี่ยมันก็มีอยู่เนี่ย มันก็ส่งผลตามให้ไอ้ไปเอาเงินนอกระบบอีก
ค่ะ
ไอ้พวกหมวกกันน็อกอีก
ค่ะ
ช่วงนี้กำลังฮิตกลับขึ้นมาอีก
อืมใช่
เนี่ยที่ผมมองว่าเนี่ยถ้าเราไป ราคาเกษตรเนี่ยทั้งภาครัฐภาคฝ่ายค้านนี่ก็กำลังต่อสู้กันเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันเพิ่มขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แต่มันก็ยังไม่เพิ่มในระหว่างนั้นเนี่ยปุ๋ย
ปุ๋ย
นี่เราใช้เป็นปุ๋ยส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ติดใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์มันง่ายเนี่ย
ค่ะ
เดินไปปุ๊บซื้อมาหว่านเลยแล้วผลผลิตมันก็จะออกมาเยอะ
ค่ะ
แต่ตัวปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันยังต้องทำหน่อย
อืม
ทีนี้เนี่ยกำลังเริ่มไปดูว่ามีอยู่อบต.หนึ่งเขาเอาชาวบ้านมารวมๆกัน เป็นชุมชนเป็นสหกรณ์อะไรเนี่ยแล้วก็มาผลิตปุ๋ยอินทรีย์ แล้วปุ๋ยอินทรีย์นี่ก็ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะ
ค่ะ
เศษผักเศษผลไม้เศษอะไรเนี่ยแล้วก็มาหมักมีแต่มันมีขั้นตอนมีถังหมักเนี้ย
ค่ะ
มีโรงหมักมีหัวเชื้อมีอะไรเงี้ยใช้ระยะเวลาในการหมักกี่วันอย่างเงี้ย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้เอาไปใช้เองหลังจากเหลือใช้เองนี่ก็ได้ เอามาขาย เนี่ยผมพยายามจะหาวิธีสนับสนุนด้านนี้เพื่อที่
อืม
ให้มันลดต้นทุนด้านปุ๋ยอย่างน้อยๆคือ
ค่ะ
ราคาผลผลิตเราได้น้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ให้ราคาปุ๋ยมันลงตามมาด้วย
ลดลง แล้วก็มีอาชีพเสริมให้กับสำหรับคนที่มาทำปุ๋ยด้วย อืม
ก็อาจจะมีค่าจ้างได้สร้างงานไปอีก
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นชุมชนเนี่ยหมายความว่าเรียกมา10 คนเนี่ย10 คนนี้ก็ได้ใช้ปุ๋ยก่อน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะขายอันนี้เอาไปขายก็มาแบ่งกัน
ไปค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ย แต่นี่กำลังยังอยู่ใน
ก็คือยังกำลังดำเนินการอยู่ในวางแผนอยู่อืม
ยัง ศึกษาอยู่ที่อันนี้ยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
แต่ที่ทำไปแล้วเนี่ยมันก็ของเดิมๆโครงสร้างพื้นฐานถนนน้ำไฟ
ค่ะ ค่ะแล้วนอกจากนโยบายเกี่ยวกับสาธารณูปโภคชีวิตความเป็นอยู่แล้วนโยบายด้านการท่องเที่ยวบ้างอะคะเพราะว่ากระบี่ก็เป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่แบบเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน
ท่องเที่ยวนี่มีความคิดนะครับ มันยังเอาง่ายๆว่า ไอ้เขาดาวปีที่แล้วเนี่ยที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย
ค่ะที่ผ่านมา
นั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านนะพอดี31 ธันวาคมนี่จะไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะว่า รถลามจะเยอะแล้วก็วันที่1มันจะมีตักบาตรใหญ่ที่กระบี่
ค่ะ
3-4 พันคน 2-3 พันคน ที่ก็นั่งดูทีวีกลางคืนมีกรุงเทพ มีทั้งอะไรเซ็นทรัลเวิลด์
ค่ะ
มีสวดมนต์ข้ามปีของท่านผู้ว่าสุขุมพันธ์ ที่หน้าลานคนเมืองวะ
ค่ะ
เชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่ขอนแก่นพัทยา
ค่ะ
กระบี่ไม่มี
ก็ยังไม่มีอืม
เราก็มองว่ากระบี่มันก็แหมมันก็เมืองท่องเที่ยวนะ
ใช่แล้วก็นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ
ทะเลอะไรก็เยอะเลยมันต้องมาจัดอะไรกันสักหน่อยนี่ก็ กำลังคุยอยู่ว่า กำลังเกริ่นกับพรรคพวกอยู่เอ๊ะมัน จะทำอะไรกันดีก็หลายคนก็ถ้าง่ายๆเลยก็จัดคอนเสิร์ตมาเลย
ค่ะ
อันนี้ง่ายสุดเลย
ใช่ค่ะ
เรียกนักร้องไป4-5 คนอะไรก็วางแผน จะขายบัตรไม่ขายบัตร จะให้ ใคร ผู้ว่าสนับสนุนหรือว่าอบจ.หรือเทศบาลเนี่ย
อืมอืม
อันนี้ก็พยายาม
แล้วเป็น
ลองดูว่าปี56นี่57จะสำเร็จไหม
57 นี่ ค่ะเดี๋ยวถ้า57สำเร็จเดี๋ยวโยกับรายการจะขอไปดูครั้งหนึ่ง
อาจจะไม่ต้องถึงกับออกโทรทัศน์แต่ให้มัน
ค่ะ
น่าเป็นข่าวซะหน่อยก็ดี
มีสีสัน
พอรุ่งเช้านี่มีข่าวว่าเขาดาวที่กระบี่เป็นยังไง
เขาดาวกระบี่ ใช่ ค่ะ
แล้วก็เหมือนกันเนี่ยไอ้สงกรานต์เนี่ยมันก็จะมีถนนข้าวเหนียวข้าวสารข้าวปุ้น
ค่ะ
นี่กำลังนึกไม่ออกอยู่ว่ากระบี่นี่จะเป็นข้าวอะไรดี
อืม ค่ะ
ในภาคใต้นี่
ถนนเขาสวย
ข้าวสวย
<laughs>
อาจจะเป็นถนนข้าวมันอะไรเงี้ย
เข้ามาอืมใช่
ขายข้าวมันไก่เป็นเส้นอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ย
ขายข้าวมันไก่ <laughs> ก็ดีนะคะก็เก๋ดี
ก็กำลังสองอันเนี่ยที่เป็นอันใหญ่ๆในเรื่องท่องเที่ยวที่
ค่ะ
มองไว้อยู่
ค่ะก็เป็นเทศกาล
นี่อย่างสงกรานต์นี่ก็ใกล้เข้ามาแล้วก็ยัง นึกกันอยู่ว่าเอาอะไรกันดี
ค่ะแล้วถ้าเกิดเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อะคะ ได้มีนโยบายหรือว่าได้ทำอะไรไปบ้างแล้วไหมคะ
ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสนับสนุนนะคือว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาขาดงบประมาณ
อืม
คือมันอย่างถนนที่จะเข้าไปสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยบางทีมันเดินทางไม่สะดวก
ค่ะ
หรือว่าป้ายเป้ยอะไรเงี้ยหรือว่าการจัดการ ห้องน้ำส่วนใหญ่ แต่ของเราจะไม่ค่อยได้ดูแลเรื่องนี้คือ ชาวบ้านเขามันก็อยู่กันง่ายๆไง
ค่ะ
ผู้ชายก็ยืนฉี่กันข้างทางเงี้ยแต่ผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ค่ะ
หรือมันอย่างเรารู้เลยเนี่ยว่าสมมติถ้าเกิดไปจากกรุงเทพเนี่ยโอ้โหผู้หญิงเนี่ยกว่าจะหาห้องน้ำให้เขาได้เนี่ยมันยุ่งยากเนี่ย
ค่ะ
ตามแหล่งท่องเที่ยวพวกนี้ต้องไป พูดคุยกับเขา
อืม
นี่ตัวเขาก็อยากทำแต่บางทีงบประมาณของแต่ละอบตมันน้อย
อืมค่ะ
นี่ก็พยายามจะสารอ่ะผู้ว่ามีงบไหม ไอ้ท่องเที่ยวมีงบไหมมีงบอะไรบ้างอะไรก็พยายามจะดันเรื่องนี้อยู่
อืม ค่ะ
หลักๆก็จะไปเน้นเรื่องถนนกับห้องน้ำก่อน
ค่ะพี่เคียวคะสัปดาห์หนึ่งมี7 วันพี่เคียวแบ่งเวลาในแต่ละวันนี่คือแบ่งยังไงบ้างคะจันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ยทำอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่อังคารพุธพฤหัสนี่ก็จะอยู่ทางกรุงเทพเพราะว่าอังคารอย่างวันนี้ก็ประชุมพรรค
ค่ะ ค่ะ สุมพัก
พุธพฤหัสก็จะมีสภาประชุมสภา
ค่ะ
ศุกร์นี่ก็เช้าก็บินลงกับกระบี่แล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ก็จะอยู่ที่กระบี่
ค่ะ อืม
ก็จะอยู่ในพื้นที่แล้วก็ งานนี่ก็แล้วแต่ตามเทศกาล
ค่ะ
มันอย่างช่วงที่ผ่านมาก็วันเด็ก
อืม
มันก็จะเป็นวันเด็ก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 
ค่ะ
พอหลังจากวันเด็กนี่มันก็จะไปนู่นอีกอะสงกรานต์สงกรานต์ก็จะวันผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วก็ทีนี้ก็จะไปช่วงเข้าพรรษามันจะเป็นฤดูการบวช
อืม ค่ะ
ก่อนเข้าพรรษานี่ก็จะบวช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 แล้วจะมีงานบวช
ก็จะ เออ แล้วก็กลางปีก็จะเป็นงานแต่ง
งานแต่งนี่มันจะมีทั่วไป
ดีได้เลยตลอดอยู่แล้ว
แต่มันก็จะมีปัญหากับงานแต่งงานเนี่ยคือมันจะอยู่วันเดียวหมดเลย
ค่ะ
สมมติวันเนี้ยจะ15ในวันเดียวมันก็จะ10 งานเลย
เคยไปเต็มที่กี่งานคะวันหนึ่งแบบงานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพูดถึงงานแต่ง
งานแต่งนี่มันจะมีปัญหาเพราะอย่างของผมใน3 อำเภอ
ค่ะ
แต่ละอำเภอนึงก็ต้องวิ่งกันครึ่งชั่วโมงชั่วโมงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ไปได้ไปเกิน3 งานเพราะว่าเวลาเดียวเวลาเดียวกันด้วย
หนึ่ง ค่ะ
มันยัง5 โมง 6 โมงเนี่ยมันจะเหลื่อมกันนิดเดียว ก็ไปได้ไม่ครบ
ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติพูดถึงเรื่องของการทำงานในสภาทราบว่าพี่เคียวเนี่ยเป็นกรรมาธิการของโทรคมนาคม ICT ด้วย
อยู่ กรรมาธิการสื่อสารและโทรคมนาคม
ค่ะ ค่ะ ค่ะงานในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่เคียวคะ
ยัง
มีจับเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะส่วนตัวพี่เคียวเอง
ไอ้ด้านนี้ก็พยายามจะตามอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็ คุยกันอยู่หลายเรื่องนะครับอย่างที่ผ่านมาก็ไอ้ฟุตบอล อะไรลิขสิทธิ์ถ่ายทอดฟุตบอลนี่มันจอดำอ่ะ
ค่ะ ค่ะของ True ของแกรมมี่
คุยกันว่า
ฟุตบอลโลก
เที่ยวหน้านี้จะจอดำอีกไหม
ยูโร ค่ะ
อันนี้ก็ เห็นรัฐมนตรีเขาก็บอกว่าเที่ยวหน้านี้ไม่มีแล้วนะก็เดี๋ยวต้องตามดูอีกทีนะว่า
ค่ะ
มันจะมีอะไรเดี๋ยวมันจะใกล้ๆนี้มันจะมี อะไรยูโรอีกมั้ง
ค่ะค่ะ
อันนั้นอันหนึ่งแล้วก็ที่เหลือที่ยุ่งวุ่นวายอยู่แต่ก็ผ่านมาแล้วเรื่องการประมูลขึ้น
อืม
3G
ค่ะอันนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะสำคัญ
อันนั้นก็ไปถามเขาก็จี้ๆกันอยู่ แต่ไอตัวหลักการการประมูลมันถูกต้อง
ค่ะ
ผู้ประมูลเขาไม่ได้มีความผิดหรอกเพียงแต่ว่าขั้นตอนหรือ การตั้งกฎในการตั้งประมูลของกสทช.เนี่ยบางทีมันเราไปมองว่าเอ๊ะมันตั้งไว้ต่ำก็ได้มีการพูดคุยกันอยู่
ค่ะ อื ม ค่ะ
เรื่องกสทช.แล้วตอนนี้ใกล้ๆก็จะมีเรื่องทีวีดิจิตอลอีก
ค่ะเปลี่ยนจากระบบอนาล็อกเป็นดิจิตอล
ดิจิตอล อันนี้ก็ เพียงแต่ว่าแผนของกสทช.เองก็ยังไม่ชัดนะครับเพราะว่าที่ฟังมาเนี่ยคือมันมีเทคโนโลยีของทางญี่ปุ่นทางยุโรปทางอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
เราจะเลือกใช้ดิจิตอลของทาง ภาคไหนเพราะมันไม่เหมือนกันอีก
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมีเรื่องของวิทยุชุมชน วิทยุชุมชนนี่ก็ผมมองแล้วยังงงกับกสทช.เลยว่า ก็ตั้งโจทย์ไปหลายข้อนะคือ ตามตัวเครือข่ายเองอ่ะมันมีสมมติสุขมันมีทั้งประเทศเนี่ยมันจะมีสูงสุดอยู่ได้ไม่เกิน 4,000 คือมีผู้ประกอบการที่จะมาทำวิทยุชุมชนเนี่ยได้ไม่เกิน
ค่ะ
4,000 ราย จดทะเบียนรอไว้แล้วเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ
15,000 ถึง 20,000 และยังไม่จดอีกสัก
อืม
5,000 หรือ 10,000 เนี่ย พูดง่ายคือ 30,000 อ่ะ
ค่ะ
จะเอา 30,000 มาใส่ลงมาใน 40,000 ยังไง
ในค่ะ
จะแบ่งกันด้วยวิธีไหนจะจัดสรรกันยังไง อันนี้ก็กำลังคุยกันอยู่เพราะว่า
ก็ยังเป็น
มันมีข้อ เรียกอะไรเมืองไทยบางทีมันเทคโนโลยีมันไปก่อนแล้ว
อืม
แล้วกฎหมายมาตามหลังมันก็เลยเกิดปัญหา
ค่ะ คือมันก็ไม่ครอบคลุมค่ะ
มีหลายเรื่องกันถ้าทีวีก็ทีวีดาวเทียมนี่ก็ปวดหัวเหมือนกัน
แล้วเดี๋ยว ค่ะ
ธุรกิจเขาไปมันต้องธุรกิจเป็นการแข่งขันก็ต้องเร็วใช่ไหมจะไปโทษเขาก็ไม่ได้จะมัวให้เขามานั่งรอกฎหมายจากรัฐบาลก็ไม่ต้องทำงานกันพอดี
ค่ะ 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 ค่ะ
นี่พอกฎหมายมันออกมาช้ามันก็ คล้ายๆกับลิงแก้แห
ค่ะ
มาแก้พอแก้หนึ่งแก้สองก็ไม่จบไปเรื่อย
ค่ะ
อันนี้ก็จะมี ทางด้านเว็บไซต์นี่ก็จะมีอยู่อีกหลายเรื่องแล้วหน่อยที่เคยคุยกัน
อืม
ไม่ว่าพวกไอ้เว็บการพนัน
ค่ะ
ออนไลน์นี่ ไอ้ตัวอยู่เมืองไทยแต่ไอ้ตัวแม่มันอยู่เขมรอย่างเงี้ย
ใช่อืม
มันจ่ายกันที่เมืองไทยนี่จะไปจัดการกันได้ไงบ้างนี่ก็
คือ เพราะว่าตอนนี้เห็นเขาจะคิดกันคือแบบเหมือนเป็นเหมือนโต๊ะบอลอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะแบบไปตั้งอยู่ที่เขมรแล้วก็มาเอาเงินคนไทยนั่นแหละคนไทยทำแต่ไปอยู่ต่างประเทศคือตอนนี้ก็ทาง
นี่
คณะกรรมาธิการชุดนี้ก็กำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่ใช่ไหม
ติดตามอยู่
อืม
เรียกเขามาสอบถามด้วยมันจะมีวิธีไหนบ้างไหมเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามัน ข้ามประเทศอะมันจะไป
ค่ะ
จับยังไงตัวแม่มันอยู่เขมรไป
ค่ะ
เอากล้องไปส่องอยู่ตามบ่อนเขมรตามอะไรเงี้ยแต่คนไทยมันเล่นกันอยู่อะ
ค่ะ
อันนี้ตัวกฎหมายมันก็ กฎหมายมันยังตามไม่ค่อยทัน
อืมยังไม่ครอบคลุมพี่คะทั้งค่ะ
แล้วไหนพวกเว็บโอ้เว็บหมิ่นสถาบันเว็บอะไรโอ้นั่นอีกเรื่องใหญ่เลย
ค่ะ อืม อืมคือพอพูดถึงเนี่ยมีทั้งการงานลงพื้นที่แล้วก็งานภายในพรรคแล้วก็ยังมีกรรมาธิการแล้วอย่างนี้พี่เคียวแบ่งเวลาพักผ่อนนะคะพี่เคียวเวลาว่างส่วนใหญ่พี่เคียวจะทำอะไรบ้างคะ
คือมันไม่ได้ว่างเป็น เขาจะไม่ได้จะบอกไม่ได้ว่าพรุ่งนี้
ไม่ได้ว่างยาวคือแบบว่างแป๊บๆอะไรอย่างนี้
มันก็ไม่ได้แป๊บมันคือบอกไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะว่างอะไรเงี้ย
อืม
แต่บางช่วงก็มีว่างเหมือนกันครับ
ค่ะแล้วงานอดิเรกเวลาทำตอนว่างๆนี่คือทำอะไรคะพี่เคียว
ถ้ากรุงเทพส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ไป
อืม
งานอดิเรกก็นั่งฟังเพลงอยู่ในรถเวลารถติด
ค่ะ เดี๋ยวเราติด <laughs> ค่ะ
ก็นั่งฟังเพลงไปเนี่ย แล้วที่เหลือก็ถ้าที่กระบี่นี่ก็จะดีได้ขี่จักรยาน
อ๋อค่ะ
ช่วงนี้ เริ่มมีผม
เรื่องค่ะ
ก็ได้ไปปั่นจักรยานก็
อืม
มีเพื่อนมีแก๊งมีอะไรก็สนุกดี
ค่ะ
พอผมมันต่างจังหวัดมันสบายนะเราขับออกไปก็ได้เห็นวิวเห็นอะไรเงี้ย
อืมแล้วก็ได้ดูแบบพี่น้องประชาชนพบปะไปด้วยเรื่อย
มันไม่ค่อยได้พบเรามันไม่ได้จอด
ๆอ๋อคือปั่นยาวเลย เนี่ยค่ะ
มันจอดไม่ได้เดี๋ยวจอดตรงนั้นต้องจอดทุกบ้าน
ค่ะ เมื่อกี้บอกว่าฟังเพลงบนรถส่วนใหญ่เพลงที่ฟังเป็นเพลงสไตล์ไหนคะพี่คะ
ไม่เราเปิดวิทยุเอาอะไรแต่ช่องไหนก็เอาช่องนั้น
เปิดวิทยุฟังเรื่อย
เพราะส่วนใหญ่ชอบหมดได้หมดไทยฝรั่งอะไรไม่ค่อยได้อะไรเป็นพิเศษ
ๆค่ะ ค่ะพี่เคียวคะทำงานการเมืองพี่เคียวมองความสำเร็จของตัวเองค่ะอยู่ที่ตรงจุดไหนคะ
ความสำเร็จของตัวเองโอ้โหก็ทำอะไรก็ได้ที่ให้ชาวบ้านเขา
ค่ะ
ให้ผลประโยชน์ถึงกับชาวบ้านมากที่สุดนี่เราก็ดีใจแล้ว
ค่ะ
บางครั้งมันไม่ต้องไปช่วยเป็น ร้อยเป็นพันคนนะบางทีช่วยแค่คนเดียวอ่ะเหมือนอย่างที่เคยเล่าว่าเนี่ย ให้พ่อแม่เขาได้ส่งตัวไปโรงพยาบาลโอ้เราไปเห็นลูกหลานก็แบบ
ค่ะ
ดีใจอะไรแค่นี้โอ้เราก็ปลื้มนะแค่นั้นแหละบางครั้งมันนิดเดียวแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าถ้าในภาพรวมๆก็อยากจะให้จังหวัดเราพัฒนา
อืม
ที่บอกว่าตอนนี้คือ ก็ตั้งเป้าว่าภูเก็ตเอาภูเก็ตเป็นหลัก
ค่ะ
กระบี่เรานี่จะไล่จี้ภูเก็ต
อืม
ยังไง แต่โดยที่ว่าให้ยังรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของกระบี่ไว้ได้ด้วยนะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าจะเอาแต่นักท่องเที่ยวเอาแต่เงินอะไรอย่างนี้แมวนะ
ค่ะ
คือว่าเอานักท่องเที่ยวด้วยแต่ทะเลก็ยังสวยเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ น้ำตกภูเขาอะไรกระบี่มันจะได้เปรียบหน่อยเพราะมีน้ำตก มีทั้งแบบตกร้อนตกไม่ร้อนด้วยนะ
ค่ะ
น้ำตกร้อนเคยได้ยินไหม
ไม่เคยได้ยินนี่กำลังจะถามว่าน้ำตกร้อนเป็นยังไงพอดี
มันก็พวกไอ้ที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดินนี่แหละ
อืมเหมือนบ่อน้ำพุร้อนเหมือนอะไรแบบเห็นที่ระนองมันจะมีอืม
คล้ายๆที่ระนองอะไรเงี้ยแนวนั้น มันกระบี่มันจะมีร้อนจืดกับร้อนเค็มอีก
ค่ะ อืม
มีให้เลือกอีก
ร้อนเค็ม
คือมันร้อนด้วยแล้วเค็มด้วย
ค่ะก็เหมือนเป็นน้ำทะเลอย่างนี้
มันคงปนๆกันนะใต้ดินแล้วก็ไม่รู้นะ
ใช่ป่ะหรือไม่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็อยากเห็น กระบี่พัฒนาก็คือพยายามสารงานต่อที่แบบเคยมีมาแล้วเรื่องอย่างนี้พี่เคียวคะถ้าเกิดมองย้อนกลับไปก็ไม่นานที่ผ่านการเลือกตั้งมามีเหตุการณ์ประทับใจหรือว่า มีความสุขตอนที่หาเสียงลงหาเสียงเลือกตั้งมีแบบประชาชนอะไรเงี้ยให้การตอบรับตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะพี่เคียวคะ
ของผมนี่ตอนเลือกตั้งใหม่ๆมันก็ถึงเราจะเดินตามหลังคุณพ่อมา เป็น10 ปีแล้วแต่ก็มันก็ไม่
ค่ะ
คนก็ไม่ตั้ง 200,000 คนก็ไม่ได้รู้จักเราทุกคนหรอกเพียงแต่บางคนก็ได้ยินชื่อได้อะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เคยเห็นไม่เคยสัมผัสไง
ค่ะ ค่ะ
ที่ฝั่งตรงข้ามเขาก็โจมตีเลยเขาก็ ใช้วิชามารบอก อะไรนะเนี่ยลูกสสคงมันเป็น
อืม
ปัญญาอ่อนน้ำลายย้อย กินข้าวมันไปเลยกินแต่ไข่ต้มอะไรเงี้ยเล่นอย่างนี้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็มาชี้รูปถ่ายดูนี่ไม่เห็นเนี่ยดูรูป หาเสียงดิ พอดีรูปมัน ไอ้ช่างเขาก็หวังดีนะเขาก็บอกคอมเยอะนะเดี๋ยวเขารีทัชให้
อือฮึ อือฮึ
พอเสร็จรีทัชเสร็จก็กลายเป็นแบบแล้วเสื้อสูทก็ตุนๆอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
คนไม่มีคอก็กลายเป็น
อ่าฮะ
การ์ตูนตลกตลกอ่ะ
อือฮึ
ชาวบ้านฟังแล้วก็มันก็ อันนี้บอกปัญญาอ่อนรูปมันก็จริงนะรูปก็ลูกของเราด้วยนะ
อือฮึ
นี่พอเราไปเจอปุ๊บคนวิ่งตามเลยนะวิ่งตามมาดูว่าเนี่ยไหนก็ดูหน่อยดิว่า มันปัญญาอ่อนอยากมาคุยด้วยหน่อย
อือฮึค่ะ
เอาบอกพอมาเจอมันคนปัญญาอ่อนกับไม่ปัญญาอ่อนก็พูดกัน
<laughs> ก็คือก็ดูรู้เรื่องใช่
อันนี้ก็จะโดนโจมตีแต่กลายเป็นว่า พอเขามาเห็นเราแล้วเขามาสัมผัสเราแล้วกันใส่ร้ายลูกเราใส่ร้ายหลานเคียวใส่ร้ายลูกเคียว
อืม
กลายเป็นได้เป็นประโยชน์อีก
อืม ใช
ไอ้ที่เขาพูดมานะมันตีกลับมาฝั่งผมหมดเลยก็ได้คะแนนสงสารพูดง่าย
่ ค่ะ อืมมีทั้งคะแนนสงสารและเห็นใจ
ๆอ๋อได้คะแนนสงสารในกลายเป็นว่ามันก็ที่เขาบอกว่าร้ายกลายเป็นดีนี่ก็เป็นเรื่องจริงเลย
ค่ะ ค่ะพี่เคียวคะโยฟังชื่อพี่เคียวหลายคนถามบอกว่าสุชีนเป็นชื่อที่ค่อนข้างจะแปลกมาก
ปกติจะได้ยินแต่สุชินสุชินสุชินนะ
ใช่ใช่เพราะครั้งแรกโยก็เอ๊ะหรือว่าโยอ่านผิดสุชินหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เป็นสุชีน
ของผมนี่จะเป็นสุชีนสระอี
แปลว่าอะไรคะ
ก็สุนี่แปลว่าดีชีนนี่ก็ชีวิต
ค่ะ อ
ก็เป็นืชีวิตที่ดี
ม ชีวิตที่ดีใครเป็นคนตั้งคะพี่เคียวคะ
น่าจะเป็นพระครูท่านเจ้าคุณที่จังหวัดตรัง
อืม
เพราะแม่ผมนี่เป็นคนจังหวัดตรัง
อ๋อค่ะ แล้วพอมาถึงชื่อเล่นก็แปลกอีกชื่อเคียว
ชื่อเคียว
ทำไมถึงชื่อเคียวคะเคียวเกี่ยวข้าวมาจากนี่หรือเปล่าคะ
พอดีพ่อก็ชื่อคมอีกอาคม
ค่ะ
แล้วก็เป็นคมเคียวไงได้คล้องเคียว
คมเคียวอ๋อคือที่มาของชื่อ
เลย ชื่อเคียว
พี่คะสุดท้ายนี้ถ้าเกิดให้พี่เคียวเนี่ยฝากอะไรถึงคนดูหรือว่าฝากถึงพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่อยากทำอะไรให้เขาอยากช่วยอะไรเขาอยากบอกอะไรเขาคะพี่
ข้อแรกนี้ก็ต้องขอบคุณก่อนนะครับสำหรับพี่น้องชาวกระบี่ที่ได้เลือกผมมาเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะบอกว่าจะขอ ทำหน้าที่อย่างนี้ให้ดีที่สุด ส่วนอยากจะฝากอะไรก็ในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร อยากจะให้พี่น้องนี่ รับข้อมูลข่าวสารให้รอบด้านนะครับเราไม่ได้จะบอกว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี แต่เพียงแต่อยากจะบอกว่าอย่าฟังข้างเดียว ในเรื่องเดียวกันเนี่ยลองฟังสักสองสามอย่างนี้ อันนี้เขาว่าไงคนนี้ว่าไงคนนี้ว่าไงแล้วก็เราก็มาลองใช้ วิจารณญาณของตัวเราเองเนี่ยเพราะว่าถ้าเราได้ข้อมูลครบรอบด้านเนี่ยไม่มีปัญหาส่วนใหญ่ที่มันมีปัญหาคือมันฟังอยู่ข้างเดียว
ค่ะ
ฟังอยู่ทุกวันมันจะอันนี้จะทำให้เกิดปัญหาได้ อันนี้ก็อยากจะฝากครับ
ค่ะก็วันนี้เวลาของรายการ You're Welcome ก็หมดลงแล้วนะคะวันนี้โยก็ต้องขอขอบคุณพี่เคียวสุชินเอ่งฉ้วนมากที่ให้รายการของเรานะคะมาเปิดบ้านมาดูบ้านแล้วก็มาคุยถึงทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่เคียวมากค่ะ
ครับครับ
ค่ะสัปดาห์หน้านะคะโยจะพาคุณผู้ชมไปเปิดบ้านคนดังคนไหนนะคะอย่าลืมติดตามค่ะและกลับมาพบกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ